รอ สัตว์เอ้ยเฮ้ยพี่ไอ้มาตามมาอยู่นะ มึงจอดได้จริงมึงจอดเอายางแตกยางแตกไอ้เหี้ยยางแตก กูมองไม่เห็นเป้าด้วยสัตว์เลขบัง โหนัดยังขับได้อยู่ไงวะเนี่ย ยางแตกหมดละ ยังขับได้อยู่เลย แตกของแตกหมดเลย
อีก30 วิแป๊บเดียว
ผมมีเหลืออีกประมาณ180อะ109
ขออภัยโทษดิ
180
ขออภัยโทษดิ
ไม่ใช่ที่ผมปล้นนี่เหลือ180แล้ว
อ๋อ
ได้เว้ย เป็นพี่นี่ขับหมุนอะขับหมุนแม่งขับชนอะ โอ้ยอย่าไปทางหน้าสอนอได้ไหมแหลกอะ โคตรแหลกเลยอะ อ๋อโอเค
แชมป์
ครับผม
มาวอร์มเกิลกันไอดี35
อืม
โอ้ยใส่กระสุนอยู่
นัดงานเข้าแล้วดิ เวลามันค้างอ่ะ รถอยู่นิ่งเลย ยังไม่ตายเลย เวลามันค้างอ่ะ เองก็ไม่ได้ขับไปเลย
เบบี้นี่ชื่ออะไร
เอ็ม
อ๋อ